โอ้ผักขาบ่เป็นยอด โอ้ผักขาหน้านี่บ่เป็นยอดติ มันบ่เป็นยอดแต่อยู่บ้านคุณย่านี่วะ เอาเก็บเลาะๆนี่ละซั่นนะ ผักขาบ่ค่อยงามละ ผักขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่ละต้นขางหัวเฮียนเจ้าของนี่ เท่านี้สิพอบ่นี่ คุณยายสิเอาแค่นี้ละโอ้ยุงหลาย มันเป็นเพลี้ย เท่านี้ละพอได้เป็นกินเนาะนี่ จะไปแช่เบกกิ้งโซดาเอาเนาะ ปะ เข้าไปในครัวบัดเท่านี้ ไปเฮ็ดแกงร้อยแกงร้อย ใบชะพลูผักอีเลิศคุณยายหัวจะไปเก็บมาข้างสวน นี่ เดี๋ยวล้างกัน เอาผัก ชะอมกับใบชะพลู ต้อยหอยเนาะ วิธีต่อยหอยเด้อ ต้องต่อยให้หม้อง นี่มันหลุดออก ถ้าต่อยหน่อย มันก็สิจูบยาก นี่ ถ้าต่อยออกปิดเดียวลมบ่พอก็สิจูบยาก อันนี้เราจะแกงแบบจูบๆนะคะ แบบต้องได้จุ๊บได้จุ๊บนะคะ แต่สมมุติว่าเราต่อยออกเยอะเกินมาครึ่งอย่างเงี้ย มันก็สิจูบบ่ได้มันก็สิฟาวเราต้องแน่มันหมองมันดีๆนี่นี่เอาลงนี่ ให้ได้แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยต่อยหอยจะได้จูบได้นะจ๊ะ นี่คือเคล็ดลับการต่อยหอย เตรียมเครื่องเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะมาผัดเครื่องแกง ที่เป็นน้ำพริกแกงเผ็ดนะจ๊ะ อย่าใส่สีจัดๆ จักหน่อยเนาะ ให้รสมันเข้มข้น ช้อนครึ่ง ใครอยากได้แบบไหนก็จัดเองจัดเอาเลยนะคะ เราจะผัดด้วยไฟกลางๆ เนาะ เลยนะคะ จากนั้นเพื่อจะไปผัดนี่ คุณย่าใส่กะทิที่เหลือเลย ไฟของเราตอนนี้ก็ยังเป็นไฟกลางๆ อยู่เนาะ แล้วก็น้ำล้างก่อนกะทิ เอาให้เบิด ใช้ให้คุ้ม เริ่มมา เริ่มมา เดี๋ยวคุณย่าเติมน้ำเปล่าอีกก่อน ใส่น้ำเท่าใดก็เบิ่งที่หอยของเฮาเด้อ ว่าหอยเราน่ะเยอะไหม น้ำปลานะคะ นิดน้อย นิดน้อยซะก่อน เอาทีละนิดน้อย นิดน้อย หวานนี่ก็คุณย่าบ่ค่อยมักหวานปานใด คุณย่าบ่ใส่เยอะหรอก แค่นี้ก็พอ ลองเบิ่งซะก่อน ลองดูก่อน ลองดูก่อน อย่าชิมเหมือนกันเด้อ เอา ยังไม่ได้หวาน เอาหวานตัดอีกหน่อยเนาะ อ้าว เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดี๋ยวชิมดูสักหน่อยก่อน อร่อยแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว เราจะใส่หอยลงไปเลย โอ้ย พอดีเลย น้ำแกงกับหอยพอดีกันเลยนะคะ ตอนนี้เร่งไฟเลยนะคะ หอยตัวใหญ่ๆ นี่คุณย่าบ่ค่อยชอบเอามาแกงดอก ลาวสิเข้ากับอันนี้ยาก เพื่อบ่ให้หอยมันจ่อยเกินไป คุณย่าก็สิใส่ใบชะพลูลงไปเลยเนาะ พอมันเดือดมันสิได้สุกไปนำกันเลย บ้านคุณย่าเรียกว่าผักอีเลิศนะคะ เดือดขึ้นมาแล้วนะคะ โอ้ย หอม หอมจังเลย น่ากินจังเลย 10 บาทนะคะ หอยนี่ บ้านคุณย่าบ่ค่อยแพงหรอก ตอนนี้ใส่ เพื่อกลิ่นมันสิได้เข้าไปในหอย จะได้อร่อยอร่อย ดูดไปถืกกลิ่นผักอีเลิศแน่ ถืกกลิ่นผักขาแน่ตั๊วเนาะ โอ้ย น่ากินจัง น่ากินจังเลยค่ะ ดู เสร็จแล้วปิดไฟ ใส่ด้วยพริกซอยจักหน่อย ได้เสริมรสชาติ บัดนี้สิซิมใหม่อีกเด้บาดนี้ ถ้าเอาหอยลงไปแล้วมัน บุ้ย แซ่บอย่างบักคักเลยบาดนี้ เอา ค่ะ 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 โอ้ แซ่บ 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 หอมผักอีเลิศกับผักขาใส่กัน เอ้ย เข้ากันได้ดีครับ เสร็จแล้วค่ะ แกงคั่วหอยขมใบชะพลู แล้วก็ผักขาพร้อม ชอบคลิปนี้ ชอบแกงหอย ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้คุณย่าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ